สวัสดีค่ะ เจ๊เอนะคะ วันนี้เจ๊เอมาขุดเผือกที่พุพรมนะคะ วันนี้ขุด4ไร่ค่ะ ก็ติดตามดูได้นะคะ เผือกวันนี้ก็เกรดรวมๆนะคะ มีใหญ่บ้างค่ะ
เจ๊เอ๋พาทัวร์
มีผักชีด้วยนะเนี่ย
ผักชี
ผักชีเขาปลูกในร่องเผือกค่ะ มีผักชีด้วยนะคะ ใครถอนผักชีไปกินได้เด้อ
เบอร์ 3 มันบ่
กลิ่นหอมทั่วไร่เลย
ไผ่เจ้าหัวใหญ่ๆมันบ่
ใช่หอมผักชีอ่ะ นี่ใครอยากเอาผักชีไปกินได้นะ เนี่ยผักชีเนี่ย เนี่ยดูสิผักชีเนี่ย ตรงนี้แก่ไปต้องดูต้นเล็กๆ
เบน เบน เบิ่งน้องไอ้จับให้ดูดิ
ไหน
เบน
หันมาทางนี้
เบิ่งน้องไอ้จับให้ดูดิ
หันมาทางนี้มาโชว์หน่อยพลนี่แต่โอ้วันนี้ซื้อน้ำพริกเผามาเนี่ย
พอดีเลย
พอดีเลยกินกับน้ำพริกเผาผักชี
น้องเฟรมก็บอกดิว่า มีคนงานมาจากเมียนมา1 คน
นี่ไงทาแก้มทาแก้ม
เป็นไงคะ
มาจากเมียนมา
เขาเรียก
ทำไมพูดไทยชัดจังเลยล่ะ
พูดไทยไม่ช้า
กระเต้ว
จะให้ร้องเพลงชาตินะ
ได้แฟนคนไทยหรือว่าแฟนนี่เป็นคนไทยหรือเป็นคนเมียนมาคะ
นี่นะคะ
เมียนมาเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เมียน่าร้องเพลงลอยกระทงได้นะคะ
มาจากไหนคะ มันนาเล ย่างกุ้ง พุกาม มีที่ไหนอีก เป็นคนทุกที่ค่ะ
มาจากสังขะค่ะ
สังขะอ๋อ
คนไทยนี่อยากเป็นพม่านี่ดีจริงๆ
ใช้ธนาคารขาวๆเด้อ
ที่บ้านก็ปลูกผักชี แต่ก็มาเจอที่ไร่ก็อยากถอนอยู่ดีเนี่ย
ที่บ้านปลอดสารพิษจ้า
ยำหอยดอง
ที่บ้านเราปลอดสารพิษนะ
ห นูจะเอาอยู่เดี๋ยวจะไปยำหอยดองกิน
ได้ เยอะๆนะมันจะลบกลิ่นคาว
เย็นนี้จะยำหอยดองจ้ะ
มี FC ทักมานะคะว่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็นค่อยลง YouTube เลย จริงๆแล้วเราถ่ายทุกวันนะคะ เพราะว่าขุดทุกวัน แต่ว่าบางทีโทรศัพท์ถ่ายไปแล้วมันสั้นๆ ลูกสาวก็ไม่ต่อให้ ก็บางทีได้3นาที2นาทีเงี้ยก็เลยไม่ลง โทรศัพท์มันเต็ม FC ก็ถามว่าไม่เห็นลงเลย
เดี๋ยวพาไปดู ว้าว
เก่งอยู่เนี่ย
เหมือนเมียตามาเลยเมียตามาก็เป็น FC พี่โต
ย้ายไปช่วยอะไรก็ได้หรอก
กูจะไปคุยยังไงดีวะคิดในใจ
ตอนแรกไปคิดว่าเขาจะไม่ขนาดนี้ด้วย เฮ้ย
เฮ้ยกูกะไปแล้ว
เข้ามาโห่ไอ้
พอเข้า รุ่นพี่
เฮ้ยเกเร พา เขาไม่ได้เคเลยเรา
กูไม่ไปพี่
นี่พี่โอขุดเผือกเองเลย วันนี้พี่โอชายเดียวเลย วันนี้นะคะตะเกียบซื้อรองเท้ามาใหม่ด้วยค่ะเพื่อนๆทุกคน
นี้มีกระตังครับ
วันนี้รวยค่ะ
ขุดเผือกรวย ไม่สื่อได้ยังไงเราเจอประโคมหินนะ กลัวเขาจะไม่รอดิรอต้องรอมันก็ใส่ไม่ได้ อ่ะ นินจาฮาโตรินะครับ ขอร้องอย่ามายุ่งกับนินจานะ
นี่คนญี่ปุ่นนะคะเป็นนินจา เมื่อกี้นี้ไปถ่ายคนเมียนมามา
กูไม่เคยคิดจะซื้อรองเท้าใส่นะครับ
โอ๊ยตะเกียบพูดเพราะด้วยนะครับ ผักชีนะ ว้าว เดี๋ยวไปดูน้ำฝนออนเกตโอ้ได้หัวใหญ่อยู่นี่นะ ไหนว่าได้หัวน้อยไง7 นาทีแล้ว มีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีไปถ่ายตรงอื่นไป
ว้าว นี่ไงหัวเล็ก ยาวไหมเนี่ยร่องหนึ่งเนี่ย รับมีดมายัง
ซื้อให้ไหมนะเช็คให้คม
จะถอนผักชีไหมคะ
ถอนค่ะ ไม่เหลือค่ะ เยอะ
ผักชีแก่แล้วนะ
ไม่แก่นะเนี่ย อ่อนๆทั้งนั้นเลย จะถามทำไมเนี่ย อ่อน
จะร้องเพลงให้ทุกคนฟัง แต่ตรงนี้ต้องเขาสูงอยู่นะ นี่
FC รออยู่ ผักชี
ต้นเขา ใหญ่
กำลังพอดีกิน
ไปติดตามนะคะ ติดตามดูตัวเอง
บอย บ่มีได้ติดตามนอนอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ
14หรือเปล่า14มั้ง
14อ่ะ
พี่แบนเอาพี่แบนเอาโค้กหรือเอากาแฟ เอาโค้กหรือกาแฟ กาแฟมันเป็นกาแฟสิ ฮะ เอาโค้กคนละขวด
15
ไม่ถอยหลัง
ต่อไปนะคะกางเต็นท์ค่ะ
ไม่ดึงไปหน่อยเรา ถอยไปหน่อยพระอาทิตย์ส่งเผือกอันนี้นั้นต้องเอาผ้าใบคลุม ไอ้ปล่อยท้ายมาหน่อย
เกิดเต็นท์เสร็จแล้วนะคะลมเย็นเย็นสบาย
ได้หม้อใหญ่ข้ามนะ
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือคัดเผือกอีกนิดหน่อย ก็กำลังกองเผือกกันแล้วค่ะ
เนาะวางสั่นหรอวะ
เจ้านั่นนะ อะไร ร้อนอะไรอีก เอากากบาทที่ไหนเอา ร้อนแดง ถ้าได้อย่างไรอยู่หันด้าน้อยเดียวพวงเลยทีเดียวโอ้ย
จะว่ามีผู้ใดมันยางอ้อมดอกมั้ง
นี่ไง ถ่ายน้ำฝนน้ำฝนเขาอยากเห็นตัวเอง
แกหนูขอพูด คนเขาชอบดูตอนนี้
โอ้โห นี่นะคะเผือก5 ตันนะคะ เผือกนะคะไม่ใช่มัน ขุดเผือกแทบตายสุดท้ายเขาบอกชอบมันค่ะทุกคน
เดินมากไม่ได้ว่ะ เจอแต่คิวกินทำไม่ได้ทำไง
แวะร้านหมอสุทัศน์เปล่า
ไม่แวะไม่แวะ
น้องตอนนี้เราอยู่ไหน
ใครจะมาได้
นี่เจ๊เอ๋นะคะ เจ๊เอ๋ ยิ้ม
เกษตรนะ เนี่ยพวกทำกับข้าวมันเก็บไปแดกหมด
เพื่อนเรานี่แหละ
ฮะตัวดีเรานี่แหละก็นั่นแหละก็เพื่อนเราแหละ
เย็นๆนะย่างกินกันแล้ว เพื่อนเรานี่แหละตัวดี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube เจ้เอ๋ เผือกหอมด้วยนะคะ และขอฝากอีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจ Facebook เจ้เอ๋ รับซื้อเผือกขายพันธุ์เผือกกาญจนบุรี ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถแชทถามได้หรือโทรมาที่เบอร์ 0847098553 ได้ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
จะกลับดึกทำไม